เก่งกาจคุยโชว์โฮโลเฮลตี้ผู้คนสมัยนี้มันสังคมก้มหน้าเล่นเฟซทั้งวันมันเสียสายตาพิการขึ้นมาทรมานชีวิต
สวัสดีครับพบกับรายการเก่งกาจโฮโรเฮลตี้นะครับนะฮะคือเราจะคุยเรื่องธรรมชาติโหราศาสตร์ เพื่อสุขภาพครับคนเราต้องรู้จักนะว่าร่างกายเราเนี่ยมีอวัยวะอะไรบ้างเมื่อเรารู้เราต้องบริหารร่างกายให้เป็นไปตามธรรมชาติวันหนึ่งมียี่สิบสี่ชั่วโมงใช่ไหมมนุษย์รู้จักบริหารเวลาด้วยการแบ่งเวลาเป็นสามส่วนครับ ทำงานวันละแปดชั่วโมงพักผ่อนวันละแปดชั่วโมงแล้วก็นอนหลับวันละแปดชั่วโมงโดยเฉพาะคนวัยทำงานนะครับ แล้วก็คนวัยสูงอายุนี่เนี่ย อันนี้มักจะมีปัญหาครับคือนอนไม่หลับหรือนอนไม่พอ ทำให้ร่างกายเนี่ยมันเสื่อมเร็วเจ็บป่วยได้ง่ายในโลกทุกวันนี้นะครับมันมีแต่ความวุ่นวายสับสนแล้วครับนะมันเต็มไปด้วยความกดดันครับ ความเครียดก็เกิดครับทำให้นอนไม่หลับ ร่างกายมีเวลาไม่พอในการซ่อมแซมตัวเองครับ นี่สำคัญมากนะครับ ฉะนั้นการแก้ไขนะครับ ต้องเริ่มด้วยการหาสาเหตุของการนอนไม่หลับให้ได้ก่อน ว่าเกิดจากความเครียดทางกายหรือทางจิตใจ เช่นมีอาการซึมเศร้ากิน หรือดื่มมากเกินไป ฉะนั้นนะครับเราต้องฝึกการเข้านอนด้วยจิตใจ ที่สงบครับ ทำให้หลับง่ายขึ้น เช่น ฟังเพลง อ่านหนังสือก่อนนอน ช่วยให้ผ่อนคลาย ความเครียดครับ ที่มันสะสมมาทั้งวัน ทำให้นอนหลับง่ายขึ้นครับ ควรให้อาหารย่อยก่อนเข้านอนอย่างน้อยสักสามชั่วโมงครับไม่ควรดื่มเหล้าครับ หรือใช้สารกระตุ้นเช่นกินกาแฟ น้ำอัดลม ก่อนจะเข้านอนครับ วันนี้นะครับขอเสนอเมนู ไข่เจียวสมุนไพรตามผมไปในครัวเลยครับครับวันนี้จะเสนอเมนูนะครับนะฮะไม่พิสดารนะครับแต่มันไทยๆครับนะฮะไข่เจียวสมุนไพรครับ มันมีอะไรบ้างล่ะครับนี่ครับนี่ครับนี่ครับ กระเทียม พริกแดงจินดานะหัวหอมแดงนะครับตะไคร้ กระชายแล้วก็ใบมะกรูดนะครับทั้งหมดนี้เราไม่ต้องมีหั่นมีซอยมีทุบนะครับนะฮะแล้วก็เดี๋ยวจะเอามาผสมกันกับไข่สำหรับสมุนไพรทั้งหมดนี้นะครับได้ผ่านการล้างจากน้ำส้มสายชูกลั่น ห้าเปอร์เซ็นต์ ตราฉลากทองครับตอนนี้เพื่อความหอมกรอบของไข่เราต้องผสมด้วยนี่ครับนะฮะแป้งทอดกรอบตราฉลากทองครับนะฮะเอามานี่แหละครับผสมน้ำท่านหน่อยนะครับนะเอาน้ำเย็นนะครับอย่าเอาน้ำร้อนที่มันสุกนะครับ น้ำเย็นเท่านั้นแหละครับผสมแล้วก็คนให้มันเข้ากันนะครับนะฮะ พอมันเข้ากันดีแล้วนะครับเราก็พักไว้พักไว้นะครับ ตอนนี้ก็เอานี่แหละครับสมุนไพรเอามาใส่รวมกันเลย แล้วก็ใส่นี่แหละครับตรงนี้แหละครับ แป้งนี่แหละครับเนี่ยฮะนี่นี่นี่ครับน้ำนี่ครับผสมเรียบร้อยแล้วครับนะฮะใส่ลงไป ตอนนี้ก็จะเป็นหน้าที่ก็เอาไข่ คือจริงๆถ้าเราใช้ไข่เบอร์หนึ่งนะฮะไข่ไก่นะมันใหญ่หน่อยก็สักสามลูกอันนี้มันไข่ไก่เบอร์สองเบอร์สามแล้วมันเล็ก เราก็เลยเอาทั้งห้าลูกนะครับ แล้วก็ใส่ลงไป พอใส่ไปแล้วแล้วก็ ก็เราก็คลุกเลยครับตอนนี้พอมันจะคลุกคนแล้วครับนะมันก็เข้ากันเองเลยครับคนกับสมุนไพรเลย คนเข้าไป มันเข้ากันดีแล้วนะฮะก็จะปรุงรสละพร้อมด้วยซีอิ๊วขาวสูตรหนึ่งตราแม่ครัวฉลากทองครับ สักหนึ่งช้อนนะฮะหนึ่งช้อนกะเอานะฮะ ตามด้วยนี่แหละครับซอสหอยนางรมตราแม่ครัวครับนะฮะก็ประมาณหนึ่งช้อนแล้วครับกะเอานะครับกะเอาแล้วครับนะฮะครับตอนนี้พอเราคนเข้ากันดีแล้วครับเราจะทำการทอดไข่ครับนะในหม้อนะ ต้องทอดในหม้อครับมันจะได้ออกมาสวยไม่กระจายออกนะครับนะฮะแล้วก็น้ำมันเยอะหน่อย ได้ที่ครับเราก็จะใส่ไข่ลงไปแล้วครับนะฮะ ตอนนี้เราก็จะคนนะฮะ คนตรงกลางนะครับให้ไข่สุกเสมอกันนะฮะทั้งนอกทั้งในนะครับ มันสำคัญตอนที่เรากลับไข่นี่แหละครับนะฮะ <laughs> ตรงนี้แหละ ฝีมือไม่ฝีมือก็จะรู้กันตรงนั้นแหละครับนะฮะ ตอนนี้แหละครับพิธีสำคัญมาคือตอนพลิกไข่นี่แหละครับนะฮะ มันจะต้องสวย ตอนนี้ต้องใจเย็นๆนะครับค่อยๆกลับนะครับพยายามให้มันสองด้านออกมาสีเท่ากันสุกเท่ากัน ครับตอนนี้เราจะมาช้อนไข่นะครับเอามาใส่ไว้ในกระชอนนะครับเพื่อให้มันสะเด็ดน้ำมันกันฮะพอเดี๋ยวเสร็จแล้วเราเราก็จะมาชิมกันเลยนะครับ อือหือ ล้ำอร่อยแซ่บเลยครับ รายการดีๆอย่างนี้เกิดขึ้นไม่ได้ครับถ้าไม่มีผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัวสนับสนุนครับ ฉะนั้นท่านดูแล้วถูกอกถูกใจนะครับอย่าลืมนะครับกด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามกดแชร์นะครับสวัสดีครับ
คนจนคนมีกินอาหารดีๆถ้ากินไม่ดีก็มีพยาธิโรคาป่วยไม่สบายไม่ไปรักษาเตรียมจองศาลาสิ้นชีวาตายฟรี